สวัสดีครับ มีคำถามเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการกินอาหารนะฮะ แล้วเวลาที่เราไปซื้ออาหารให้เขามาส่งอาหารนะครับ เวลาที่อยู่ในช่วงโควิดระบาดเนี่ยเรามีวิธีการป้องกันยังไงบ้าง แล้วจำเป็นจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ในการที่เราจะไม่ติดโควิดนะครับ แล้วมันติดได้ยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะคุยเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกว่า ในเรื่องของการติดโควิดจากอาหารเนี่ยปัจจุบันยังไม่มีรายงานในเรื่องนี้เลยนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามผมไม่อยากจะให้ท่านเป็นเคสแรกที่โดนรายงานนะฮะ โดยทฤษฎีแล้วเนี่ย คือตัวเชื้อมันสามารถที่จะเข้าทางทางเดินอาหารของเราได้นะครับ เพราะว่าทางเดินอาหารของเราเนี่ยมันก็จะมีตัวรับนะครับ ซึ่งไอตัวเชื้อตัวเนี้ยมันก็จะไปจับแล้วก็เกิดการติดได้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะครับเชื้อมันก็สามารถเข้าได้ทางเยื่อบุต่างๆนะครับ เช่นเยื่อบุตา เยื่อบุจมูก เยื่อบุในช่องปากช่องคอนะครับ แต่ผมก็เห็นท่านบางท่านที่มาคอมเมนต์บอกว่าเออมันถ้าเข้าตาน้ำตาเราก็ไหลก็เอาเชื้อออกไป ถ้าเข้าจมูกน้ำมูกเราไหลออกมาก็เอาเชื้อออกมา หรือว่าในปากเรามีน้ำลายน้ำลายก็ขับเชื้อเราถุยทิ้งมันก็หายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือตรงนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ไม่ได้เป็นความจริงอย่างนั้นนะครับ คือน้ำตาน้ำมูกน้ำลายของเราเนี่ยมันมีสารที่เอาไว้ฆ่าเชื้อก็จริงนะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะมีประสิทธิภาพสูงขนาดนั้น โดยเฉพาะถ้าเชื้อที่เข้าไปบริเวณนั้นเนี่ยมีปริมาณมากกว่าที่ สารคัดหลั่งเหล่านั้นจะกำจัดได้นะครับ ก็มีโอกาสติดได้อยู่ดีนะครับ ปัจจุบันเรายังไม่ทราบเลยนะครับว่าปริมาณเชื้อแค่ไหนถึงจะทำให้เราติดได้นะครับ ดังนั้นท่านปลอดภัยไว้ก่อนจะดีกว่านะครับ ทีนี้ ในสำหรับกรณีที่ท่านกินเข้าไปทางทฤษฎีจริงๆเชื้อมันก็จะติดเข้าทางนี้ได้นะครับ เราก็จะเห็นว่าบางคนเนี่ยเวลาที่ติดไปแล้วจะมีอาการทางระบบอาหารทางเดินอาหารนะครับ เช่นท้องเสียนะฮะปวดมวนท้องคลื่นไส้อาเจียนเป็นต้นนะครับ นั่นก็คือเชื้อมันสามารถลงไปในนั้นได้ และที่สำคัญคือถ้าเราตรวจอุจจาระในคนที่เป็นโควิดนะเราก็จะเจอเชื้อได้อยู่ดีนะครับ นี่เป็นสาเหตุที่บอกว่ามันลงไปทางนั้นได้นะครับ ไม่ใช่ว่าท่านที่ท่านที่พูดว่าโอเคมันลงไปในกระเพาะกระเพาะเราฆ่าเชื้อตายหมดแล้วแล้วท่านจะไม่มีทางมีปัญหาทางระบบทางเดินอาหารเป็นไปไม่ได้นะครับ อันนี้มันมีข้อพิสูจน์มาแล้วนะครับ ว่าถ้าท่านเป็นโควิดท่านก็มีอาการทางทางเดินอาหารได้ เชื้อมันยังเข้าไปอยู่ในนั้นได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะตรวจทางอุจจาระได้อยู่ดีนะครับ โอเค แต่ตรงนั้นก็เป็นสิ่งที่ อาจจะเป็นได้น้อยกว่าการติดทางทางเดินหายใจหรือทางจมูกทางตาเป็นต้นนะครับ เพราะว่าพวกนั้นเนี่ย ในการป้องกันมันจะน้อยกว่านะครับ ทีนี้เวลาที่เราสงสัยว่าเราไปซื้ออาหารมาเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ ดีที่สุดคือซื้ออันที่เขามีบรรจุ ในภาชนะมานะครับแล้วก็บางครั้งถ้าเราได้มาเราอาจจะทำความสะอาดภาชนะนั้นซะก่อนถ้าคนมาส่งอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับการปกติตอนนั้นที่ผมทำผมก็คือจะฉีดยาฆ่าเชื้อพ่นรอบแล้วก็ปล่อยมันแห้งแล้วก็เช็ดอะไรอย่างเงี้ยอีกรอบนึงครับ เวลาที่เราพ่นยาฆ่าเชื้อต่างๆเนี่ยก็ต้องอย่าไปอยู่ใกล้นะครับเพราะว่าถ้าเราสูดดมเอายาฆ่าเชื้อเข้าไปนานๆมันก็มีปัญหากับตัวตัวทางเดินหายใจของเราเหมือนกันนะครับ ถ้าเราฉีดแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือเราต้องเช็ดด้วยเพราะว่ามันจะมีบางบริเวณที่สเปรย์ที่เราฉีดไปเนี่ยมันไม่โดนถูกไหมครับ เราต้องเช็ดทั้งหมดเพื่อที่จะให้สเปรย์ฆ่าเชื้อของเราเนี่ยโดนให้ทั่วๆบริเวณที่เราต้องการจะฆ่าเชื้อมันนะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมทำ ส่วนเรื่องของอาหารที่อยู่ข้างในนะครับถ้ามันเป็นอาหารที่สุกใหม่ทำจนสุกแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เชื้อมันก็ตายหมดแล้วครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะฮะ และที่สำคัญคือบางคนบอกว่าถ้าเป็นอาหารพวกที่มันทำให้สุกไม่ได้ล่ะเช่นปลาดิบอ่าอย่างเงี้ยหรือเป็นของที่มันเป็นเย็นเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยมีเชื้ออะไรอยู่ได้มีน้ำแข็งที่มันติดเชื้อได้ไหมนะครับ ถ้าเราคุยกันตามทฤษฎีจริงๆคือไอ้ของพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีเชื้ออยู่ได้นะครับเพราะว่าเชื้อเนี่ยมันไม่ชอบอะไรที่ร้อนๆมันจะชอบพวกเย็นๆชื้นๆเนี่ยมันจะอยู่ได้นานนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งน่าดีใจอย่างนะครับเพราะว่าเราไม่เคยเจอว่าคนติดมาจากการกินแบบนี้นะครับก็เป็นอันที่อาจจะทำให้เราพอคิดต่อได้คร่าวๆนี้เป็นแค่ความคิดเฉยๆยังไม่ได้มีการยืนยันนะครับคือว่าถ้าเกิดว่าเรา มีปริมาณเชื้ออยู่ในอาหารน้อยนะครับแล้วเรากินเข้าไปในทางเดินอาหารเนี่ยโอกาสที่ร่างกายของเราจะมีภูมิคุ้มกันมากำจัดเชื้อพวกนี้อาจจะดีกว่าเช่นมีกรดในทางเดินอาหารเนี่ยจะพอทำได้แต่ถ้าเชื้อมันเยอะมากๆเช่นว่า ในปลาดิบชิ้นนั้นคนที่เขาทำ ถุยน้ำลายใส่เลยนะน้ำลายเขามีเชื้อโควิดอยู่เนี่ยท่านกินเข้าไปเนี่ย โอเคท่านอาจจะติดได้นะครับเพราะปริมาณเชื้อมันเยอะนะครับแต่ถ้าเขาสมมติคนที่ทำเป็นโควิดแล้วเขาดูแลรักษาตัวเองดีไม่ได้เอามือมาจับป้ายขี้มูกแล้วมาป้ายอาหารเนี่ยคืออันนั้นอาจจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้าเขาใส่หน้ากากทำ ทำอาหารอย่างดีไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยโอเคนะครับดังนั้นเวลาที่ท่านจะเลือกอะไรเนี่ยอาจจะต้องดูนิดนึงว่าท่าน เลือกซื้ออาหารมาจากแหล่งไหนนะครับเพราะว่าแต่ละแหล่งก็จะมีความน่าเชื่อถือที่แตกต่างกันนะครับ ก็ไม่ได้อยากให้กลัวเกินเหตุไปนะครับเพราะว่าตอนที่ ที่เนี่ยโควิดระบาดหนักๆในช่วงที่ผมยังไม่ได้วัคซีนตรงนั้นนะครับผมก็ทานอาหารตามปกตินะครับไม่ได้มีอะไรที่ทำทำมากไปกว่าปกติอาหารก็สามารถสั่งมาได้หรือว่าบางครั้ง ซื้อจากที่ ที่ร้านอาหารที่เขาไม่ให้เข้าไปนั่งกินข้างในเขาเทคโฮมนะครับก็คือไปซื้อมากินตามปกติก็ทำความสะอาดภาชนะแล้วก็ถุงที่เขาให้มาส่วนอาหารที่ผมกินก็คือกินตามธรรมดาในช่วงนั้นผมก็ยังไม่ได้วัคซีนแล้วก็ดูคนไข้โควิดตามปกติก็จะทานแบบนั้นนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำก็คือเวลาที่ท่านทานอาหารอย่าทานร่วมกันเด็ดขาดอย่าแบ่งอาหารกันเด็ดขาดนะครับถ้าจะแบ่งให้แบ่งตั้งแต่ก่อนที่ท่านจะเริ่มทานนะครับเช่นว่าถ้าท่านสั่งอาหารมาทานที่บ้านนะฮะ สมมุติในบ้านมีครอบครัวมีสี่คนแล้วท่านสั่งอะไรสักอย่างมาเนี่ยแล้วท่านต้องการจะแบ่งกันกินคือแบ่งให้เรียบร้อยก่อนเลยนะครับ แบ่งแบ่งเป็นสัดส่วนให้เรียบร้อยนะฮะว่าคนไหนจะกินอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับแบ่งเสร็จแล้วไปนั่งกินคนละมุมนะครับอย่าไปนั่งกินอยู่ใกล้กันเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาที่ติดกันเนี่ยมักจะติดกันในครอบครัวนะครับเขาไม่ได้ติดกันเพราะว่าท่านออกไปข้างนอกสักเท่าไหร่นะครับเวลาที่ท่านมีคนนึงมีเชื้อติดมาจากไหนไม่รู้เอาเข้ามาในครอบครัวแล้วก็แพร่กันทั้งครอบครัวเพราะว่าในครอบครัวเนี่ยการดูแลการป้องกันจะละหลวมกว่าเดิมนะครับท่านอาจจะติดมาซ้ำได้นะครับดังนั้นการที่ทำที่ทำแบบนี้เนี่ยนั่งกินกันคนละมุมแบ่งให้ชัดเจนช้อนส้อมของใครของมันแล้วก็ต่างคนต่าง แยกแยกของใช้ส่วนตัวเนี่ยก็จะเป็นการที่ท่านป้องกันอีกชั้นหนึ่งไม่ให้ท่านต้องติดขึ้นมานะครับส่วนท่านที่ต้องไปทำงานที่ออฟฟิศหรือทำงานที่ที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับเวลาทานอาหารแยกกันนะครับท่านอย่าทานรวมกันแล้วโดยเฉพาะถ้าท่านทานนั่งใกล้ๆกันเช่นนั่งภายในสองเมตรเนี่ยไม่ควรอย่างยิ่งท่านควรจะไปนั่งห่างกว่านั้นนะครับแล้วท่านนั่งหาไม่ได้ไปหาที่กินที่อื่นเลยนะครับอย่างตอนที่ผมกินเนี่ยในโรงอาหารที่โรงพยาบาลมันจะมีการจัดให้แยกนั่งกันอยู่แล้วนะครับผมก็ทำแบบนั้นหรือบางทีผมก็ไปกิน ที่อื่นเช่นนั่งอยู่ในออฟฟิศคนเดียวผมก็นั่งอยู่ในนี้นะครับคนเดียวก็กินอยู่คนเดียวก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับหรือว่าบางครั้ง เอ่อเลือกสถานที่ซึ่งมันเปิดโล่งเพราะว่ายิ่งถ้าเรามีลมพัดมากเท่าไหร่ยิ่งเป็นสถานที่เปิดโล่งเท่าไหร่โอกาสติดเชื้อจะน้อยลงเท่านั้นนะครับ บางคนจะคิดว่าโอ้ที่ลมแรงๆเดี๋ยวคนนึงจามแล้วเชื้อมันจะลอยมาตามลมเราหายใจเข้าไปหรือเปล่าอันนั้นไม่ใช่นะครับยิ่งถ้ามันเปิดเท่าไหร่แล้วมีลมพัดเท่าไหร่เชื้อพวกนี้มันลอยมาจริงนะฮะแต่มันจะเจือจางมากจนมันหายไปหมดแล้วนะครับโอกาสที่ท่านจะได้รับเข้าไปเนี่ยจะน้อยกว่านะครับแต่ถ้าท่านอยู่ในบริเวณที่ปิดเช่นในห้องแคบๆอย่างถ้าผมอยู่ในออฟฟิศอย่างเงี้ยแล้วมีคนมานั่งห้าคนอยู่ในออฟฟิศผมนะฮะ เชื้อมันก็ลอยไปลอยมาผมหายใจเข้าไปโอกาสที่จะได้รับเชื้อก็จะก็จะมากขึ้นยิ่งถ้าเป็นสายพันธุ์เดลต้าหรือว่าอาจจะมีแลมด้าในอนาคตเนี่ย หรือตัวอื่นก็แล้วแต่โอกาสติดมันจะสูงขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับ ถ้าอย่างนั้นโดยสรุปก็คือว่าในเรื่องของอาหารนะครับปัจจุบันยังไม่มีการรายงานการติดจากอาหารนะครับท่านสามารถที่จะรับประทานได้ปกตินะฮะถ้าเป็นภาชนะท่านควรจะทำความสะอาดด้วยยาฆ่าเชื้อก่อนนะครับแล้วก็เช็ดให้เรียบร้อยก่อนที่ท่านจะรับประทานนะครับแบ่งสัดส่วนถ้าเกิดท่านจะแบ่งกับคนอื่นแบ่งตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มทานนะครับถ้าทานไปแล้วก็ไม่ต้องมาแบ่งแล้วนะครับแยกกันทานนะครับของใครของมันไปทานกันคนละมุมเลยนะครับในครอบครัวเดียวกันหรือว่าใน ในพนักงานบริษัทเนี่ยท่านทานกันคนละที่ดีที่สุดนะครับ ส่วนของผมผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าท่านจำเป็นจะต้องงดของที่ทำสุกไม่ได้เช่นถ้าท่านชอบทานปลาดิบท่านก็ทานได้อยู่ดีนะครับท่านที่ทานพวกน้ำแข็งพวกน้ำอะไรอย่างเงี้ยที่สั่งมาชาไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยท่านก็สามารถที่จะทานได้ผมไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราติดได้เพราะว่าเวลาที่เขาทำของพวกนั้นเนี่ยเขาจะต้องอย่างน้อยต้องระมัดระวังแล้วล่ะนะครับผมเชื่อว่าทุกๆธุรกิจที่เปิดเรื่องร้านอาหารนี้เขาจะต้องมีมาตรการในการป้องกันอย่างน้อยเนี่ยทุกคนที่เขาทำอาหารจะต้องใส่หน้ากากแน่ๆนะครับดังนั้นโอกาสที่ท่านจะได้รับการติดจากโควิดตรงนั้นมาอาจจะลดลงนะครับ ที่สำคัญคือเอ่อท่านต้องอย่าประมาทล้างมือเนี่ยแน่นอนเลยนะครับถ้าท่านไม่ล้างมือแล้วโอกาสที่ท่านจะมาป้ายตาป้ายจมูกป้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเชื้อมันเข้าไปเนี่ยมีโอกาสสูงทีเดียวนะครับแล้วท่านก็อาจจะติดแบบนั้นได้นะครับ โอเคตรงนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นสิ่งที่อธิบายให้หลายๆคนกระจ่างเพิ่มขึ้นนะครับก็มีคำถามก็ทิ้งไว้ได้นะครับขอบคุณมากครับ